หมู่บ้านเราเลยฮะเนี่ย เราจะมองหันทิศทางกันมีตรงไหนบ้าง มาทางโน้นนะครับทิศทางมาจากทางโน้น ช็อกโกแลตวิวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ยังไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็น ได้ยินแต่เสียงนะฮะจะหากัน หาหาทิศทางกัน โน่นเห็นอยู่ไกลๆนู่นนะ
Maximum flight altitude reached.
อืม บรรยากาศเขาดาวนะฮะเวลาณตอนนี้ ใกล้ถึงบรรยากาศแล้วนะครับ ก็จะมามองหา ทิศทางนะครับ ให้มุมมืดนะจะได้มองเห็นแสง ไม่ได้อยู่ในที่มืดนะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นว่า มีพลุที่ไหนก็จุดพุ่งๆปังๆเล็กๆน้อยๆนะครับพลุเที่ยงคืนนะตอนนี้ ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น อันนี้เราก็บินอยู่ในพื้นที่ หมู่บ้านเรานะครับ เหนือหัวเราเองนะก็เห็นไกลๆนู้นนะเดี๋ยวปิดแสงหน่อยดิ มันก็ไม่ชัดนะครับปิดแสงก็ไม่ชัดนะครับ มองไม่เห็นนะฮะ ได้ยินแต่เสียงรอบๆนะครับปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มนะฮะก็สวัสดีปีใหม่นะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกที่ผู้ที่ติดตามนะครับช่อง KPNUT Channel นะครับอ่าเห็นแล้วครับหนึ่ง ก็ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเข้าสู่ฤดูกาล ทำมาหากินของเราตามปกตินะฮะเดี๋ยวผมกำลังจะพยายามหันไปทาง อ่าเห็นไปทางตอนนี้ก็รอบๆตัว ก็เป็นการเฉลิมฉลองเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้านนู่นนะครับเห็นนู่นนะ อันนี้น่าจะมาจากนู่นนะเห็นไกลๆนะเห็นไกลๆนะครับเห็นไกลๆเห็นไกลๆตุ่มปุ่ม ปุ่มเห็นไกลๆนู่นนะฮะเอาหลายจุดเลยนะครับหลายจุดเลยครับ เห็นไกลๆกันหลายจุดเลย นะครับ อืม อืม จะดูมีมีไหนสูงกว่านี้ไหมนู่นตรงนู้นครับตรงนั้นเห็นไกลๆอันนั้นก็จะเป็นทางแถวเซ็นทรัลนะฮะ ทิศทางนู้นนะครับนู่นเห็นไกลๆนู่นนู่น โอ้โหไหลรอบๆทิศทางนะครับเดี๋ยวผมจะหันไปดูนู่นทางนู้นแถวช็อกโกแลตวิวมั้งฮะนู่นนะ โอ้โหสนุกสนานกันนะครับบุ่มบุ่มเลยครับ โอ้โหสวยงามครับสวยงาม สวยงามนะฮะสวัสดีปีใหม่ในวิวนี้สวยครับเห็นเหมือนถนนสีทองเลยนะ นะครับถนนเส้นนี้นะครับโอ้โหหลายจุดนะครับหลายจุด โอ้โหสวยงามครับสวยงาม ฝากทักทายสวัสดีนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้มีความสุขนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับอย่ามีอุปสรรคในการทำงานนะครับเงินทองไหลมาเทมา เข้าง่ายออกง่ายนะครับนะเข้ามาง่ายๆออกยากๆนิดนึงนะฮะ นี่ครับโอ้โหนี่เหมือนกับสงครามอิรักเลยนะครับเนี่ย โดยโดยรอบมีทุกจุดนะฮะมีทุกจุดมีทุกจุดนี่แบนให้หมุนให้เห็น มีทุกจุดเลยครับตอนนี้มีทุกจุดสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ไปไหนลูกไปไหน โอ้โหมีทุกจุดเลยนะครับตอนนี้ โอ้โหมีทุกจุดเลยลูก อันนี้หมาหมาก็ตกใจครับหมาก็ตกใจ อือหือมีทุกจุดนะครับอือหือนี่ยิ่งกับสงครามอิรักนะครับตอนนี้ถล่มกันหลายจุดเลยนะครับอิสราเอลโอ้โหโอ้โหโอ้ย ตรงนี้สวยงามนะครับสวยงามอือหือสวยงามอือหือ โอ้โหสวยงามมากครับ สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ <laughs> ดูพี่กองอยู่นี่พี่กอง
บอกแล้วพี่กองทางนี้แล้วเนี่ยเห็นว่า
อ่า
เอาเบียร์มาให้เก่ง
โอ้โหนะครับเหมือนอิรักเลยครับสงครามอิรักเลยนะครับนี่เดี๋ยวผม นี่อยู่ในรอบรอบตัวรอบรอบ หมู่บ้านผมนะฮะเนี่ย มีทุกจุดเลยนะครับมีทุกจุดเลยนะครับค่อยๆหันกล้องไปเรื่อยๆนะครับ รอบๆหมู่บ้านครับมีทุกจุดเลยนะครับโอ้โห หมูหมากาไก่หอนกันเป็นแถวนะครับนี่ครับมีทุกจุดเลย สวัสดีครับทักทายด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับทักทายด้วย
พี่กองอ้าว
สวัสดีปีใหม่ครับอาพี่ก้อง เอาเบียร์ไป หวัดดีปีใหม่ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีปีใหม่ครับเบียร์หนึ่งกระป๋อง โอ้สวยงามครับสวยงามเดี๋ยวนะผมหมุนรอบๆกัน คือมันมีทุกจุดนะครับรอบตัวเรามีทุกจุดเลยนะครับ โอ้โห มีทุกจุดครับมีทุกจุดโอ้โหนี่สวยครับรูปนี้สวยมาก เดี๋ยวดูเรารอตรงนี้อีกหน่อยเดี๋ยวเผื่อขึ้นมาอีกลูกนึงโอ้โหนี่เผื่อขึ้นโอ้โหสวยครับสวยงามมาก เดี๋ยวซูมดูแถวไหนไม่รู้เสียงแน่นครับเสียงแน่น โอ้โหสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง KPNUT Channel นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับอย่ามีอุปสรรคในการทำงานนะครับ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ เดี๋ยวดูนี้
ไม่เห็นมี
เหมือนสงครามอิสราเอลเลยไหม
เออไม่เห็นมีระเบิดอะไรเลย
มีดิ
มีนิดเดียวเอง
ไม่มันก็
เออเหมือนระเบิดเลยระเบิดลม
ไม่ได้ไหม ใช่เหมือนอิสราเอลเหมือน ลูกชายบอกว่าเหมือนในสงครามอิสราเอลเลยครับมี
ไม่เห็นใหญ่เหมือนในพวกอันอื่นเลย
มันก็ไม่
หัวใหญ่ๆไงนะ
มันไม่ขึ้นสูงไงลูกเห็นไหมนู่นๆตรงนั้นขึ้นตรงนี้ขึ้นสูงอันนี้น่าจะเป็นแถว
เออแล้ว ช็อกโกแลตวิวป่ะ
ช็อกโกแลตวิวน่าจะใช่นะครับนี่เห็นไหมครับตรงนี้ขึ้นสวยขึ้นเยอะมาก
กองเนี่ย
อืม อืม ไม่รู้ครับจะจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับตรงจุดใหญ่ๆเขาก็จะจุดกันลูกใหญ่นะครับ แต่ไม่มีเป็นชุดเลยนะครับนู่นนู่นนู่นตรงนั้นนู่น แถวนู้นครับแถวนู้นแถวสวนสนุกนู่นนะครับโอ้โห มาครับ อือหือมีทุกจุดเลยนะครับ แถวเซ็นทรัลเดอะมอลล์บางกะปินู่นคุ นู่นแถวนู้นแถวค่ะ เดี๋ยวผมจะมองเข้าไปในเมืองนี้ออกไปทางนอกเมืองนะครับเส้นนอกเมืองจะจุดกันแน่นเลยนะฮะ เนี่ยมีลูกเล็กลูกใหญ่บ้างซาฟารีเวิลด์ เซ็นทรัล นะครับ อ่านี่แน่นๆใกล้ตัว นี่นี่เส้นทางด่วนนะครับรามอินทราเอกมัยนะครับรามอินทรา ที่มีข่าวนะครับสารวัตรผู้กองผู้หมวดนะครับ บนสะพานบนทางด่วนเส้นนี้แหละโอ้โหนั่นสวยงาม อ่า ชุดละเท่าไหร่อ่ะ อืม อืม ตรงนี้พอตรงไหนที่ไม่มีแสงสว่างเยอะมันก็จะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ก็รู้ว่าเป็นการจุดพลุนะฮะ อันนี้เป็นสนามกีฬานะครับที่มองเห็นเนี่ย โน่นเขาวิ่งเข้าไปในเมืองครับในเมืองนี้จะเงียบนิดนึงเพราะมันใกล้เขตโรงพยาบาลเนาะ เขาก็จะไม่จุดกันเยอะ สวัสดีปีใหม่ครับ ให้รวยไม่ถูกหวยสักที ปีหน้าเอาใหม่ เออเอาโศกเอาไส้มาปีหน้าให้มันถือก เจ็ดไปห้า ตีปีใหม่นะครับกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย อืมอืม อืม โอเคครับโดรนลำนี้เราใช้ในกิจโอ้โหเห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวดูก่อน คือมันได้มีลูกพอมันมีลูกหนึ่งโอ้โหตรงนั้นจุดอะไรแล้วบุ้มนะครับยิงขึ้นไปแล้วครับปุ้ม อืม ง่ายกันง่ายกันทั้งคืนนะครับวันนี้ หมูหมากาไก่วิ่งกันหอนกันละงมนะครับ อืมอืม เส้นบ้านผมนี่ถนนสวยๆนะครับทางด่วนเหมือนถนนสีทองนะครับ ก็พยายามหมุนวนอยู่อย่างนี้แหละครับอยู่รอบรอบหัวตัวเองนะครับรอบหมู่บ้านตัวเองนะครับ อืม อืมอืม จะดูว่าตรงไหนจุดขึ้นใหญ่เพราะไม่เห็นนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะมันอยู่ไกล นะครับ พอดีวันนี้ไม่ได้ไปขึ้นบนดาดฟ้าของอาคารนะครับวันนี้อยู่ข้างล่าง นี่ถนนสีทองครับทางด่วนเส้นสีทอง หมุนช้าๆนะครับพยายามหมุนช้าๆอ่าสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง KPNUT Channel ตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ ขอให้ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มขึ้นให้ด้วยนะครับ นะครับเราจะได้ ได้สื่อสารประชาสัมพันธ์พูดคุยกัน ไลฟ์สดอ่าเดี๋ยวมันจะมีลูกหนึ่งขึ้นเมื่อกี้ เห็นด้านด้านมุมนะฮะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมอ่า ยังไม่เลิกนะครับยังไม่เลิกยังยิงกันสนั่นเลยฮะ ตูมตรงนั้นมุมหนึ่งตรงนี้มุมหนึ่งนะครับคือรอบๆตัวนี้ น่าจะรวมๆกันเป็นหลายพันลูกนะครับแต่มันอยู่ไกลเนาะ เดี๋ยวต้องดูทางช่อง อีกทีนึงครับพอดีผมดูเนี่ยผมก็พยายามหมุนช้าๆนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราหมุนรอบนี้แล้วเราก็จะลงนะครับเนื่องจากว่า แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะคะ ต้องขอบโอ้ยตรงนู้นนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นู่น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 ตรงนู้นครับเซ็นทรัลเวิลด์นู่นนะครับตรงนู้นเห็นไกลๆไม่เห็นนู่นนะครับแสงสีทองนั่นคือ น่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับตรงนั้นนี่ตรงจุดนี้นะฮะ น่าจะใช่นะฮะแถวใบหยกเซ็นทรัลเวิลด์ นู่นนะครับนู่นเห็นไหม อืม เดี๋ยวรอนี้จะขึ้นอีกไว้ตรงนี้ ตรงนี้สวยนะโน่นนะสวยนะฮะไม่ขึ้นแล้วมั้ง ไม่ขึ้นแล้วจะหมุนแล้วนะหมุนแล้วนะไปแล้วนะอ่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไหม ยังมีแสงสว่างอยู่เลยฮะ ตรงนี้ไอ้ที่สว่างนี่เป็นอะไรไม่แน่ใจนะตรงนี้ โอ้นะครับแสงปูม อ๋อนั่นไม่น่าเป็นน่าจะเป็นคอนเสิร์ตครับไม่ใช่พลุละ เป็นแสงไฟยิงขึ้นฟ้าฮะไม่ใช่พลุนี่ครับพลุอยู่แถวๆนี้ นี่เราหมุนดูพลุดีกว่า หมุนดูพลุดีกว่านี่เอาสวยงามอือนี่ไม่ใช่สามเหลี่ยมดินแดงนะฮะ นี่ไม่ใช่อิสราเอลด้วยนะฮะนี่เป็นไง สวยงาม สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง KPNUT Channel นะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้ร่ำร่ำรวยๆในปีใหม่นี้นะฮะ ขอให้มีความสุขความเจริญการงานอย่าได้ติดอย่าอย่าได้ขัดนะครับ ทำมาค้าขาย เฮงเฮงรวยๆนะฮะ ค้าขายไม่โกงใครเดี๋ยวก็รวยฮะ ขอให้หมดหนี้หมดสินผ่อนรถบ้านหมดนะฮะผ่อนรถก็หมดผ่อนบ้านก็หมดนะครับเป็นหนี้ก็ให้หมดนะครับเป็นหนี้นอกระบบก็ขอให้เคลียร์ได้นะครับเข้าโครงการกับรัฐบาลซะ นะครับจะได้มีอยู่มีกินไม่หลบซ่อนตัวนะครับหนีหนี้นอกระบบกันวุ่นวายนะฮะ นะครับอ่ะ สวัสดีปีใหม่จบกันด้วยเส้นทางถนนสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน สวัสดีครับ ลงแล้ว ลงแล้วนะครับลงแล้ว